ย้ายงาน
ว้าย
ไม่จะไปไหน
นะฮะ
ไม่ไปไหนค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่
เขาไม่ไปไหนหรอก เขาอาจจะคิดว่าเขาอยู่ตรงนี้เขามีความสุขมาก
อ่า
เขาอาจจะไปซื้อคอนโดอยู่ใกล้ๆ
อ่
อื
เพื่อมาทำงานใกล้ๆ
ม
า
ก็ได้
นี่ไงข้างหน้า
เออ
มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้
อ่า
ต้องเข้าใจด้วยทีนี้อธิบายให้ฟังก่อนถ้าเหนื่อยนะเนี่ยราหูทับลักเนี่ยโอเคนะฮะ ราหูทับลัคนาราศีมีน ดาวพฤหัสย้ายไปโยกหน้าลัคนาราศีมีน
อืม
ดวงเขาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนตลอดทั้งเว
อืม
สาธุ
ตลอดทั้งเวคือตลอดทั้งเส้นทาง
อืม
สาธุสาธุค่ะ
แต่เขาก็มีเรื่องที่ต้องระวัง
อ่า
อ่า
ราหูคือเงาราหูคือดาวบาปพระเคราะห์ราหูเนี่ยแม่งก็คือ Godfather ด้านลบนั่นเอง
อื
อืม
ม
เมื่อมาทับลัคนาแล้วนะฮะ อะไรที่เป็นสิ่งผิด
อืม
อะไรที่เป็นเรื่องที่แบบว่า มินเมเหลือเกินเลี่ยงได้เลี่ยง
อืม
เพราะราหูมาทับลักแล้วมาจากเรือนวินาศมันมักจะมีของร้อน
อ่า
อื ม
หรือเผือกร้อนมาให้เรา
เผือกร้อน
เผือกร้อน
เผือกเนี่ยร้อนเนี่ยโยนเข้าไปร้อนไหมล่ะ
ร้อนสิร้อนร้อนเลย
ร้อน
ระวังไอ้เรื่องทำนองนี้
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นงานปกติในสายงานไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้ามีเรื่องอื่นๆที่เรามองดูแล้วแม่งเกือบเทา
เกือบเท้า
อืม
หรือเทา หรือเทาแบบตะโกนเลยเทาอย่างเงี้ย เลี่ยงได้เลี่ยงเลย
เออ
เดี๋ยวเรื่องเดือดร้อนจะมาถึง
อืม
เพราะราหูมาจากเรือนวินาศ
อ่า
นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก และทำไมเมื่อกี้ผมถึงเกริ่นว่างานจะมาแบบนี้แล้วเงินล่ะ
อ่าเงินจะดีไหมคะ
เงินเป็นไงคะ
ใครจะรู้บ้างว่าราหูในตำนานเนี่ยคือเศรษฐี
อ๋
อื
หลายคน
อ
ม
อาจจะไม่ทราบนะผมไม่รู้แล้วว่าคุณทราบไหมเพราะมันเรื่อง
ใช่หนูก็
อันนี้
โหราศาสตร์
ไม่รู้หนูก็
หนูก็ไม่ทราบค่ะ
บางคนเขาก็ไม่ได้เขาก็ฟังดูแต่เขาไม่ทราบหรอกมันเป็นเกร็ดความรู้ราหูในตำนานคือเศรษฐี
ไม่รู้ อ่
แล้วมา
อืม
า
จากเรือนวินาศเนี่ย หลายคนที่เป็นชาวลัคนาราศีมีน ในหนึ่งปีนี้มีโอกาสได้เงินแบบไม่คาดฝัน
โอ
ว้า
้
ยกตัวอย่างง่ายๆง่ายๆนะสมมุติมีคนมาคุยกับน้องไมค์ก็แล้วกันไมค์นี่พี่มีที่ตรงเนี้ยเผื่อไมค์รู้จักใครไมค์ก็ไม่คิดหรอกว่าเฮ้ย
ย อุ๊ย อุ๊ย
ก็เอารับไว้เพราะความเกรงใจ
เออ
สึกใครได้เฉย
เฮ้ยสาธุ
เอ๊ะ
แล้วก็ได้ในหน้าสมมุตินะนี่คือเรื่องสมมุตินะฮะแต่ขอให้เป็นจริงเลย
อืม แต่สาธุไปแล้วค่ะ
มันเป็นไปได้แบบนี้หรือบางทีบางคนงานล้นเอางานมาให้ไมค์ หรือ
อืม
อืม
ให้ลัคนาราศีมีนอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำแล้วมันสำเร็จแต่มันมักจะเป็นคือถ้าวินาศเมื่อไหร่ขอให้คุณบวกคำว่าฉุกละหุกเข้าไปด้วย
อ
อื
ถ้าวิ
ืม
ม
นาศเมื่อไหร่ขอให้บวกคำว่าสิ่งที่ไม่คาดหวัง
อ่าไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งตัว
เข้าไปด้วยไม่คาดคิดเข้าไปด้วย นะ ส่วน ในเรื่องของความรักอันนี้ขอคุยสัก2 ชั่วโมง
ว้า
ว้าย
นะชาวเมื่อกี้ก่อนหน้านี้สิงห์ว่า
เมื่อกี้แค่เกริ่น
ตื่นเต้นไหมสิงห์อ่ะ
ตื่นเต้นแบบโอ๊ยเร้าใจ
อุ้ย มีนี้ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันนะฮะ
เออ
เรื่องของเรื่องนี้คือบอกว่าชาวมีนเนี่ยนะราหูทับลักษณ์
อุ้ย